นายฟ้ามาเฟียตอนที่ห้า เลิฟมาหาปั้นที่บ้านอีกครั้ง ไม่รู้ว่าทำไม เลิฟถึงได้มาหาเขาอีก ซึ่งเขา ก็เคยบอกเลิฟแล้ว ว่าไม่อยากให้มาที่นี่ เพราะกลัวคนอื่นจะรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ แต่ดูเหมือนเพื่อนเขาจะมั่นใจเหลือเกินว่าจะไม่มีใครตามมา และสิ่งที่ ปั้นกังวลเลิฟก็จัดการให้หมดแล้ว บอกว่าไม่ต้องกังวล แต่พอเลิฟเห็นหลานชายของเขากลับมา ก็มองตลอด มองจากพิจารณาซะด้วย เขาก็แอมกายเล็กน้อย ก่อนที่เลิฟจะหันมามองเขา ว่ายังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะมาหาใหม่ คืนนี้ฉันขอดื่มเป็นเพื่อนกันแล้วกันนะ หวังว่าคงจะไม่รังเกียจ ได้สิ ปั้นยิ้มยิ้ม พร้อมกับเรียกฟ้าคามให้มาหา น้องเพิ่งจะกลับมาถึง เดินเข้าห้อง เดินออกมาพอดี ไปไหนกันมาไอ้ฟ้า อ๋อ ก็ไปเที่ยวอ่ะ พอดีเล้งพาไปเที่ยว เออ คืนดีกันได้ข้าก็ดีใจ เลิฟจึงข้ามสำลักเครื่องดื่ม ฟ้าคามมีแฟนแล้วเหรอ แสดงว่าคนที่มาส่งเมื่อกี้เป็นแฟน เขาอดไม่ได้ จึงถามเพื่อนในขณะที่ฟ้าคามไปเตรียมกับแกล้มในครัว เด็กสองคนนี่เป็นแฟนกันเหรอ ทำไมเลิฟ เปล่า ก็แค่ถามดู เห็นว่ายังเด็กแท้ๆแกก็ไม่รู้จักห้ามไว้มั่งเลยนะ ก็เด็กมันรักชอบกัน จะไปห้ามได้ยังไง แกก็เหมือนกัน เมื่อไหร่จะมีแฟน นักฆ่าอย่างเรามีแฟนได้หรือวะ ไอ้ปั้น นั่นสิ แกไม่คิดอยากมีแฟนนะดีอยู่แล้ว แต่ฉันว่าแกไม่ควรคิด หรือนึกถึงมันด้วยซ้ำ ปั้นยิ้มยิ้ม พร้อมกับยกเครื่องดื่ม ดื่มพวดพวดพวด เล่ากับคอแห้งสนักหนา มาละครับกับแก้ม เริ่มมองอาหารที่วางอยู่ตรงหน้า สีสันน่ากิน มันไม่แค่น่ากินเท่านั้น แถมมันยังอร่อยด้วย อดมองคนทำไม่ได้ ทำให้ปั้นกระแอมกระไอ เลิฟจึงหันไปมองเพื่อน แกอยากได้อะไรอีกไหม เครื่องดื่มพวกนี้ แล้วฉันจะเอามาให้แก ไม่ดีกว่า เราพบกันบ่อยๆ ไม่ดีนักหรอก ฉันรู้ แต่ฉันอยากเจอแกนี่หว่า น่ะนะ แกไม่ต้องห่วงอะไรอย่างที่ฉันบอก ไว้ฉันจะมาหาใหม่ ฉันไปนะ ปั้นจะไปส่ง แต่ฟ้าคามเก่งว่าปั้นจะไปล้ม เขาขี้เกียจจะไปลากปั้นเข้ามาในบ้าน จึงอาสาไปส่งเลิฟแทน เลิฟหันมามองฟ้าคามที่เดินมาส่งเขาถึงรถ เราล่ะ อยากได้อะไรหรือเปล่า ถ้ามาคราวหน้า ฉันจะซื้อมาฝาก ไม่ครับ ไม่อยากได้อะไร ขอบคุณมากนะครับ ที่คุณ เป็นเพื่อนที่ดีและเป็นเพื่อนคนเดียวของตา ที่รักตาปั้นมากๆแน่นอน ฉันรักตาปั้น แล้วฉันก็รักหลานของตาปั้นด้วย ขอบคุณครับที่เอ็นดูผม ขับรถดีๆนะครับ ฟ้าคามพูดแค่นั้นแล้วหมุนตัวเข้าบ้าน เขาไม่มองซะด้วยซ้ำว่าเลิฟขับรถออกไปหรือยัง อืม แกอ่อยเพื่อนฉัน อะไรตาอ่อยอะไร ก็ไอ้เลิฟอ่ะ มันมองแกแล้วมองแกอีก แกไม่รู้หรือไง อย่าบอกนะว่าไม่รู้ตัว ตาคิดอะไรบ้าๆ เขาอายุเท่าไหร่ ก็ก็ไม่ถึงสี่สิบเท่าฉันทำไมวะ แกไปเหรอ แล้วผมอายุเท่าไหร่ สิบเก้ายี่สิบนั่นแหละ อ้อไม่ไหวเลยจริงๆฮะ นี่แก ว่าฉันแก่เหรอ ก็ต้องสองคนนั่นแหละไม่ไหวไม่ไหว กินเด็กไม่ได้เป็นอมตะนะตา แล้วผมก็ไม่อยากเป็นนิรันดร์ด้วยไม่เอาไม่เอา เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย ไอ้ฟ้าคามแกมานี่เลย อะไรเหรอตา ฉันจะไปนอนแล้ว เหนื่อย แกไปทำอะไรมาเหนื่อย เปล่าก็ไปเที่ยวกันแหละตา คิดว่าผมเนี่ย จะไปอ่อยเล้งแน่ ก็แน่นอนอะ ถ้าแกไม่อ่อยเล้งไอ้เล้งมันจะหลงแกขนาดนี้เหรอวะ แหมแค่คุยด้วยเองตาไม่ได้อ่อยอะไรมากมาย แต่เรื่องที่ตาพูดเมื่อกี้ตาพูดจริงเหรอ เรื่องอะไรวะข้าพูดไปตั้งเยอะ อ้าวก็เรื่องเพื่อนตาไง ที่มองผมอะ เขาไม่ได้ชอบผมหรอกมั้งเขาชอบตาต่างหาก ไม่งั้นน่ะไม่ได้เจอตาตั้งนานแต่ตอนเนี้ยเขาก็มาหาตาบ่อย ชอบตาแหละ ตาจะมีเมียแล้วนะ โอ้แต่ตาจะนอกใจ เจ็บหาไม่ได้นะ ไอ้ ไอ้ ไอ้หลานบ้าข้ามองอะไรไม่เคยผิดหรอกเว้ยแต่คราวเนี้ยตาผิดแง่มๆ ถ้าผิดพลาดอย่างที่ตาคิดแล้วก็ตามีเมียแน่ไอ้ฟ้าคาม ตาปั้นตะโกนลั่นบ้านบ้านของเขาค่อนข้างอยู่ห่างไกล เวลาเขาเถียงกับหลานชาย หรือว่าใช้กำลังกันแน่นอนว่าเขาเป็นฝ่ายชนะ จะไม่มีใครรู้เลยว่าในชีวิตประจำวันตาหลานคู่นี้ ทะเลาะกันโหดแค่ไหน ถ้าสู้กันก็จริงจังถึงขั้นเลือดตกยางออก ถึงแม้ปั้นจะยังยังไว้บ้าง ฟ้าคามเองก็เจ็บตัวตั้งแต่เล็ก เพราะถูกปั้นสอน เรื่องการป้องกันตัว เพราะตัวเล็กอาจจะโดนรังแกได้ แต่ฟ้าคามก็ไม่ชอบใช้กำลัง ส่วนมาก น้องจะใช้วิธีประนีประนอมตลอดก็คือรอยยิ้มพิฆาตของฟ้าคามนั่นเอง เช้าวันต่อมาฟ้าคามต้องมาเจอเพื่อน ปิงที่เป็นเพื่อนคนเดียวของเขา เช่าคอนโดอยู่เพียงคนเดียว คอนโดก็เล็กๆไม่ได้หรูหราอะไร กว่าเขาจะกลับ ก็เย็นมากแล้ว พอมาถึงบ้านก็มืดพอดีแต่ไฟในบ้านไม่เปิดมันทำให้ฟ้าคามสงสัยพอจะผลักประตูประตูก็ไม่มี ประตูพังอยู่ตรงหน้าของเขา เขาหาสวิตช์ไฟเพื่อเปิดพอเปิดมาเท่านั้นก็เห็นตาปั้น นั่งอยู่บนเก้าอี้มีเก้าอี้อย่างเดียว ที่สมประกอบที่สุด นอกนั้นพังเละ ตายแล้วตาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มานั่งมืดๆทำไมแล้วทำไมไม่เปิดไฟแล้วนี่มันอะไรกัน ไม่มีอะไร แค่มีเพื่อนมาเยี่ยม เองคิดว่าข้าจะมีแรงลุกไปเปิดไฟไหม มาช่วยประคองข้าเข้าห้องหน่อย ฟ้าคามพยักหน้าถึงแม้ว่าปั้น จะมีรอยบอบช้ำไม่มาก แต่ว่าปั้นเองก็หมดแรง ล้มแผ่ทันทีที่ถึงที่นอน มีห้องนอนเท่านั้นที่ไม่เละ แต่บริเวณบ้านที่ไม่ใช่ห้องนอนนั้นเละไปหมด ไม่ว่าจะเป็นหน้าต่าง ของใช้ในบ้านประตู เก้าอี้หรือโต๊ะ ฟ้าคามถึงขั้นขยุ้มหัวตัวเอง อะไรวะเนี่ยเพื่อนคนไหนวะ นี่มันมาพังบ้านแล้วมาเยี่ยมกันแน่ ใช่เหรอเนี่ย ฟ้าคามเก็บข้าวของที่กระจัดกระจาย รวมถึงสิ่งที่ใช้ไม่ได้ออกไปจนหมด บ้านโล่งมาก คืนนี้นอนแบบไม่ต้องปิดประตูหน้าต่างไม่ต้อง ห้องนอนเท่านั้นที่มีครบ เขามานอนที่ห้องเดียวกับปั้นตามที่ปั้นบอก ตา มันยังไงกันแน่เนี่ย เพื่อนของตาเนี่ย มาเยี่ยมบ้านอย่างนี้คนไหนคนที่ชื่อโฮมหรือเลิฟ เองอย่ารู้เลย คนเนี้ย เขาเป็นทั้งเพื่อนทั้งเจ้านาย ถ้าเองรู้จักเขาเองกับข้าคงไม่ได้อยู่ด้วยกัน ขนาดนั้นเลยเหรอ นี่มันไม่ใช่เพื่อนหรือมั้งเรียกเจ้ากรรมนายเวรซะมากกว่า เองนั่นแหละเจ้ากรรมนายเวรของข้า โชคดีที่เองไม่อยู่บ้าน ตาเจ็บมากไหมเนี่ย เพิ่งจะถามเหรอ เจ็บสิโว้ย เออ เองช่วยไปหาเหล้ามาให้ข้าดื่มหน่อยดิ ข้าเปรี้ยวปาก เจ็บขนาดนี้ยังจะถามหาอีก จะทำยังไงวะ มันไม่มีอะไรเหลือให้ข้าแล้วนี่ เดี๋ยวฉันจะไปต้มมาม่ามาให้แล้วกัน แล้วเองอ่ะกินหรือยัง ปั้นอดถามไม่ได้ ต่อให้เขาจะเถียงเอาเป็นเอาตายกับหลานชาย แต่เขาก็ห่วงอยู่ดี กินมาแล้วล่ะ กินดีด้วย เออก็ดีแล้ว ถ้างั้นเองก็รีบไป ปั้นไม่ยอมบอกฟ้าคามว่าที่นี่เกิดอะไรขึ้น แท้ที่จริงแล้ว อดีตเจ้านายของเขารู้ที่ซ่อน เขามาที่นี่ ยอมรับว่าคนคนนี้เขาต้องการตัวเขากลับไปทำงาน แต่ในตอนนี้ เขาปฏิเสธ ด้วยการเอาชนะเจ้านายของตนเอง แล้วเขาจะยอมถอยไป ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ทางที่ดีเขาควรรีบออกไปจากที่นี่ โดยไม่ให้ใครรู้แม้แต่คนเดียว รวมถึงเพื่อน ที่คิดว่าเขาควรเชื่อใจ ตอนนี้คิดจะหนีไปไหนก็คงมีคนคอยจับตามองเขาอยู่แน่ เขาคิดไม่ตกเรื่องฟ้าคาม มาแล้วอาหารร้อนๆ นี่เครื่องดื่มด้วยตา เออ เอ็งมาก็ดีแล้ว ข้าเปลี่ยนใจ คืนนี้เอ็งไม่ต้องนอนที่นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะพาช่างมาซ่อมบ้าน หา แล้วไม่นอนที่นี่จะไปให้นอนที่ไหนอะ เอ็งขับรถข้าไปที่ร้านเจ๊พา ไปนอนที่นั่น จนกว่าข้าจะให้กลับมา เอ็งมาหาข้าได้ในตอนกลางวัน เท่านั้น อ้าว อยู่ด้วยกันไม่ได้เหรอตา แล้วใครจะเตรียมอาหารให้ตาล่ะ ข้าเตรียมเองได้ ข้ามีมือ อ้าเดี๋ยวก็ไม่บอก ฉันน่ะปฏิบัติตามาตั้งหลายปี รู้นี่ทำเองก็ดี ฟ้าคาม ทำไมต้องดุด้วยอ่ะ ข้าจริงจัง ข้าไม่ได้อยากจะดุเองเรื่องนี้ ข้าอยากให้เองไปร้านเจ๊พาตอนนี้เลย โหตา อะไรเนี่ย ให้ผมไปอยู่กับเจ๊พา เกรงใจเจ๊เขา ไปช่วยงานเจ๊พาที่นั่น ไป ก็ได้ครับ เขาต้องทำตามคำสั่งของปั้น ด้วยสีหน้าที่จริงจัง ไม่บ่อยครั้งที่เขาจะเห็น พาตกใจเล็กน้อย เมื่อฟ้าคามมาเคาะประตูหลังร้าน มีอะไรเหรอฟ้าคาม หรือว่าพี่ปั้นเป็นอะไร ไม่มีอะไรหรอก คือตาปั้นให้ผมมาช่วยงานเจ๊พาแล้วนอนค้างที่นี่อ่ะ อ๋อ มาเลยมาเลย เข้ามาเลย อ่ะ อยู่ห้องนี้นะ เตรียมไว้ให้แล้ว หึเหมือนรู้เลยว่าผมจะมานอนเนี่ย พาอมยิ้ม พร้อมกับเตรียมนมอุ่นๆ ให้กับฟ้าคาม ขอบคุณครับ แต่ไม่ต้องก็ได้อะผมไม่ใช่เด็กแล้ว ดื่มไปเถอะน่า จะได้นอนหลับสบาย เธอรู้ดีว่าสักวันหนึ่งฟ้าคามคงมาอยู่ที่นี่กับเธอ เธอไม่รู้เลยว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับปั้น ถึงได้ให้ฟ้าคามมาหาเธอกลางดึกขนาดนี้ ใจเธออยากจะถามฟ้าคาม แต่ก็กลัวว่าถ้าฟ้าคามถามเธอต่อ เธอจะตอบน้องไม่ถูก ฟ้าคามเป็นเด็กฉลาด หากปะติดปะต่อเรื่องกันได้ คงรู้อดีตของปั้น ซึ่งปั้นเองก็คงไม่อยากให้ฟ้าคามรู้เรื่องนี้แน่ เฮียบุ้งแห่งร้านสะดวกซื้อ เหลือบมองรถเก๋งหรูที่จอดอยู่นาน นานจนผิดสังเกต เอาเป็นว่าเฮียเป็นคนขี้ระแวง ถ้าเกิดมีการปล้นเกิดขึ้น เขาคงแย่แน่ๆ เพราะเขามักจะอยู่ร้านเป็นคนเดียว และนี่มันก็เป็นเช้ามืด คนแก่อย่างเขาจะสู้อะไรคนหนุ่มได้ แต่พอเห็นคนที่ลงมาจากรถ ใช่สิ เขาคือเบนจามิน ลูกค้าที่เคยมาใช้บริการร้านของเขาแล้ว เขาจำชายหนุ่มคนนี้ได้ หล่อว่าขนาดนี้ ใครจะจำไม่ได้บ้าง หรือนี่เอง อารูปหล่อ เออ สวัสดีครับเฮีย หรือหรือมาจอดอยู่ตั้งนานแล้วอ่ะอ้วกคิดว่าโจร เออขอโทษครับพอดีผมมารอคน มารอใคร หรือมารออาฟ้าคามเหรอ เออเฮียรู้ได้ไงครับ อ้าวก็คราวที่แล้วอ่ะ ลือยังออก เงินที่อีติดอัวไว้แสดงว่า ลืออะ มารอฟ้าคามเพราะว่าอยากเจออ้าวแล้วทำไมไม่ไปหาที่บ้าน เออคือผมไม่รู้จักครับว่าบ้านของฟ้าคามอยู่ที่ไหน เอออีไม่ได้มาร้านเนี่ยช่วงเวลานี้มาหลายวันแล้ว ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่า อ้าวนั่นพูดถึงก็มาพอดีเลย ฟ้าคาม อารูปหล่อเนี่ยมารอลือฟ้าคาม ฟ้าคามตกใจเมื่อเจอเบนจามินที่นี่ ส่วนเฮบุ้งก็หนีเข้าไปในร้านแล้วทำให้สองคนนั่น สนทนากันตามลำพัง นี่นาย ฉันฉันอยากพบ เลยไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหน คิดว่าเราจะเจอที่นี่ นายรู้ได้ไงว่าจะเจอเธอที่นี่ ครั้งแรกที่เราเจอกันก็ที่นี่จำไม่ได้เหรอ ไม่ได้อ่ะ น่าน้อยใจชะมัดเลย มีแต่ฉันสินะที่จำได้ เราเคยเจอกันที่นี่เหรอ ก็ใช่สิ แย่งน้ำขวดเดียวกันยังจำไม่ได้อีก เบนจามินพูดด้วยหน้าตาบึ้งตึง แล้วแล้วนายมาได้ไง นั่นไง ฟ้าคามชะเง้อมองรถที่เบนจามินนั่งมา ในรถยังมีคนอีกสองคนที่นั่งอยู่ในนั้น นี่นาย รถเพื่อนนายใช่ไหม เบนจามินไม่สนว่าน้องจะเข้าใจยังไงเขาไม่ปฏิเสธและไม่ได้ตอบรับอะไร นายมาหาฉันมีอะไรอ่ะ ก็อยากเจอ แค่อยากเจอเนี่ยนะ แล้วมารอนานยัง นานแล้ว เจอแล้วก็ไปสิ ฮะ ทำไมล่ะ ก็นายเจอฉันแล้วนี่ หรือว่านายจะมาเอาส่วนแบ่งที่เราเล่นเกมในห้างกัน ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่ ถึงใช่ก็เสียใจด้วย เพราะเงินนั่นหมดไปแล้ว ก็บอกแล้วว่าไม่ใช่ แค่อยากเจอ ชอบฉัน เบนจามินไม่ตอบ แต่ฟ้าคามก็อายหมุนต้วนบิดไปบิดมา เท่าแก่บุ้งที่แอบมองอยู่ก็อมยิ้ม คิดว่าเล้งคงมีคู่แข่งที่หล่อซะเหลือเกินไอ้เล้งคงแห้วแน่ๆก็งานนี้ อืม เขินเหรอ เปล่าซะหน่อย บ้า พูดอะไรอ่ะ ฟ้าคามตีแขนเขาเบาๆและเดินหนีเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ เลือกของหยิบ ใส่ตะกร้ามากมาย ทำให้เบนจามิน ช่วยถือตะกร้าให้ น้องก็หยิบไม่ยั้งจนกระทั่งล้นตะกร้า พอมาคิดเงินเท่านั้น เบนจามินก็จ่ายค่าของพวกนี้ให้กับฟ้าคาม นายไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้ ทำไมล่ะ ฉันยินดีที่จะจ่ายให้ นายพูดเองนะ อืม อย่างนั้นนายก็เอาน้ำนี่ไปดื่ม นายกลับไปได้แล้ว เอาไว้เจอกันใหม่ ฮะ ไปสิ ฉันก็ต้องกลับแล้ว อืม เบนจามินยิ้มเล็กน้อย ก่อนที่จะขึ้นไปบนรถ เขาเหลือบมองลูกน้องที่หันมามองเขาเป็นตาเดียว มองอะไร ขับรถไปสิวะ เออ เจ้านายครับ คือ เออ เด็กคนเมื่อกี้ ก็อย่างที่เห็นไม่ต้องถามอะไรมาก ครับนาย เบนจามินขับรถมาไกลมาก เพื่อมาเจอฟ้าคามที่นี่ จะไม่ให้ลูกน้องของเขาสงสัยได้ยังไง เจอกันแค่แป๊บเดียวด้วยซ้ำ แต่เด็กหนุ่มคนที่เบนจามินต้องการเจอ ก็น่ารัก สมกับเบนจามินต้องนั่งรถมาหลายชั่วโมง เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ปั้นงงมาก เมื่อข้าวของที่ฟ้าคามเอามาให้ มันเยอะไปหมด จนเขาคิดว่าฟ้าคามเอาเงินที่ไหนมา แกไปไถเงินในเล้งมาใช่ไหมเนี่ย ตา ฉันจะไปไถเงินเล้งมาได้ไง ตาคิดว่า อย่างเล้งจะมีเงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ มันก็มี แต่ก็หัดเกรงใจเขาบ้าง ถึงจะเป็นแฟนกันก็ไม่ควรใช้เงินเขาเยอะขนาดนี้ ก็บอกแล้วไงว่าไม่ใช่เงินเล้ง ก็ดีเจอเพื่อน เพื่อนจ่ายให้ เพื่อนที่ไหนกันวะ ใจปั้มขนาดนี้ หรือว่าจะมีใครมาชอบแกอีกเนี่ยฟ้าคาม ถูก ตาพูดถูก พูดถูกเป่งเลยตา อย่างนั้นเลย ฮะ อ๋อตา ความจริงอะบ้านเราไม่ต้องมีประตูหน้าต่างก็ได้เนาะ ลมเย็นดีออก เอ็งนี่มันยังไงนะ เอ็งว่าแดกข้าใช่ไหมเนี่ย ข้าจะรีบต้อมเดี๋ยวนี้แหละ ส่วนเอ็งอะข้าบอกแล้วไม่ต้องมา ให้ช่วยงานที่พาที่ร้าน ทำไมถึงขัดคำสั่ง เฮ้ย ทำคนเดียวจะไหวเหรอ ฉันรู้นะว่าตาไม่จ้างคนมาทำแน่ เพราะไม่มีเงิน ไอ้ฟ้าคาม ฉันไปเตรียมอาหารนะตา ถ้าตาพูดขัดหูฉันเนี่ย อืม กดเครื่องดื่มชั้นดีเลยนะ เนี่ยฉันซื้อมาตั้งหลายขวด โอ้โห ฟ้าคามหลานรัก หลานรักของตา โอ้พ่อหลานเทวดา ฟ้าส่งให้เรามาเป็นตาหลานกันแท้ๆ <laughs> ตา คำพูดของตาเนี่ยหาความจริงใจไม่ได้เลยจริงๆ เออ ข้าก็พูดได้เท่านี้แล้วเว้ย